มาพี่
อ้าว ปึกไอ้มึกไปนะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อข้าบรากากีนะจ๊ะค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งจ้ะค่ะสวยแล้วก็รวยมากมากจ้ะค่ะมีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาปลาย
สุดท้ายเราจะแดก
เกลียดคำว่ามากมาก
ก็ไม่ได้มีอย่างมากมายจ้ะค่ะก็มาชมทุ่งจ้ะค่ะ
มาได้ตรีมชุดอะไรคะ สีอะไรคะ
สีบานเย็น
อ้าวสีบันเย็นบ้านไหน
<laughs> สี
บ้านอามาลาสีบันเย็นตี บ้านเธอสีบันเย็นก็จะเป็นสีตับหมูซะ
สีต่องกล้วยอ่องจ้ะค่ะ
สีฟ้าอ่อน
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
เอา
สวัสดีเจ้าค่ะ
นางเถ่าก็ไม่ได้หูเรื่อง
<laughs>
คือมากับอีปึกกับอีหมึกมันนี่
อากำลังสิปึกกับอีมึกคือกันแล้วล่ะหนูชื่ออะไรคะลูก
ผู้ใดนางปึกผู้ใดนางหมึก
เอานะ
เฮานางปึกอันนี้นางปึกอันนี้นางหมึกพี่น้อง
ไม่จะ
ก็บริเวณว่าสอนลูกสอนหลานนี่พี่น้องให้เป็นกระถอกกระเทยบ่เอานะคะบ่เอาใหญ่มากกระแสเอาเมียคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้แค่เล่นละครหลักพามาชมทุ่งเท่านั้นเจ้าค่ะลองเป็นมึงดู
เสียงต้องหนักแน่น
ใหญ่มากเสียผัวเหือเมีย
เอาเสียงหนักแน่นแบบกระเทยดิเสียงหนักแน่นแบบกระเทยหนูชื่อปึ๊กค่ะ
ใหญ่มากเสียเมีย
อะไร
นางมึก
ตอนนี้ไม่แน่ค่ะ ไม่แน่ค่ะ
<laughs> จำมาได้
ไม่ทำอะไร
ผมไม่แน่ค่ะเนี่ยเนี่ยจังเสีย
ว่าวลาวก็ได้อะ วัฒนัดครับว่าว
โอ้ยสรุปแล้ว
บ่ได้บ่ได้
สิมาหยังกันนี่เหรอ
เอาแล้วมาสีคำก่อนชัวร์แล้วเลย
โอ้ย ลูกหลานก็สอนยากสอนเย็น
สอน
เด็กเนาะ
บอกให้เว้าได้ก็เพราะว่าปกปกนี่ก็ลืมพี่น้องเทวานได้ซะนะ
ยังเจ๊ เจ๊
เออ
สอนยากสอนเย็นสอนให้หลานเป็นอีหยังนี่เหรอ
เป็นกระเทย แต่ว่าเขาจะเป็นอะไรนะบอกให้เป็นบ่บอกให้เป็น
ใส่ว่าบ่ให้เป็ดเนี่ย ใส่ว่าบ่ให้เป็ด
ก็ฉันเกลียดหลายพวกกันผิดเพศฉันบ่มาก
เอาบ่
อืม
เอาคือบ่ขาทิมเนี่ยมึงนะ
ฉันก็ยังคิดอยู่สิกลับโตกลับใจ
บ่ ว่าได้เห็ดหยังกลับได้มื้ออื่นกูสิตัดผมให้เอาลองทรงบ่ ใส่กางเกงโลด
ว่าไป
ใส่รองเท้าผ้าใบ
เสียดายผมอุตส่าห์เก็บผมมาตั้งนาน
บ่เอา
นางปึกนางมึก
เปลี่ยนปุ๊บได้เมียปั๊บเลยได้เฮ้ย
อันย่างไป อันย่างไปลองย่างไป
บ่สนบ่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาไหมอีกแล้วเอาไหม
<laughs>
เออ เอาลองย่างไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ตอนนี้ผมไม่เป็นกระเทยครับ
ตอนนี้ผมไม่เป็นกระเทยครับ
ตอนนี้
แต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะ
แต่ใน ผมเอง
ไม่แน่ค่ะ บอกว่าไม่แน่ค่ะนั่นไม่ได้เว้า
ไปหาสอนตัวที่สอนลูกสอนหลาน สิตัดผมเอาเมียให้มันแล้วซะมึงนะ
ฝนตกดินพี่น้องฝนตกดินเจ้าค่ะก็มาชมทุ่งแต่งตัวหรูหราหมาหอนแค่นั้นเองเจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้กบหอนจ้ะ
ก็สวยแต่อย่างคนสร้างบารมีเจ้าค่ะ
จ้าคนถามสี่กะลาย
รายัง ฮักเขาสันบ่ อาย คนที่เขาทำร้ายไอ้ยังเว้ากับเขาต่อ
เอาเต้นเต้นเต้นลูกแดนเซอร์พร้อม ลำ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 จ้า
เขาหลอกไอ้แม่นบ่ เป็นอย่างน้อเต้าคง ไปโท
ลำ ลำถ่าอะไรมึงต้องยาวให้ได้เด้
เว้าให้ทุกข์ใจ
ลำถ่าต้องยาวให้ได้
ดีกี่ใส่บ่ได้ อายยังเดิมให้สมอง เซ็ดน้ำตาที่เคยน้องหากเจ้าของแน่เด้อ อา
อาสิยาวได้ปะดิยาวอาดนตรีขึ้น
ย ดวงบ่แม่นดวง <laughs> อหย่างเว้ย
มันคนละเพลง มันคือจะอะไรวะ
ฮะ
ไม่ให้ฮักไปเลยนะไม่เห็นดอก
เฮ้ยฉันรู้ฉันแอบเลย
กูบอกเคยล่ออ่ะบอ
ทุ่มเทแค่ไหนเห็นเขาแค่สักทีเขาไปได้ดี กับคนละที่บ่แม่นอาย อายทำดีแล้วสุดตัวสุดตัวหัวใจ น้องห่วงเลยละหายเห็นอายต้องแค่แต่เขา น้องเคยละละอายเคยละเล่าเอาการเอางานกว่าใครสาวมีมากมายที่เคยนัดนายกินข้าว นี่ไง
ไปต่อจ้าเพลงใหม่ก็ได้จ้าไม่จบก็เปลี่ยนเพลงเพราะเป็นสไตล์ของเราห้ามร้องเพลงจบค่ะ เพลงยังต่อแบบนี้ดวงใจเอ้ยเอาไปเลยจ้า
เอา
ดวงใจเอ้ยกระหล่องประโจบคือเก่า
อโศก
อ่ะพอจบเอาท่อนหนึ่งกระชายา
อโศกโศก
โศก
อโศกก็ได้ปวดนางเอ้ย
สลับบทจะเพิ่งปั้นกล้องมาเลยสลับบทโศกก่อน ใครจะเป็นผัวให้ฉัน
ไอ้บึกไอ้บึกไปที่เป็น
โอ้ นางเอ้ย ที่เราไปหากินนี่แหละค่ะ
อ้าว
คิดใส่ใจต่อเตียงทางอายหลดบ่อแล ศาสตร์นี้น้อก็มากแท้
เขากำลังสดชื่นแบบนี้ ฟังลำ
สั่งมาเปลี่ยนแปรไปโอกลัว ย เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมาโนโซกัน ความหมากเขาเคยสร้างหวังว่าสิมีถูกเด้อพี่เด้อ ตอนนี้นางเป็นทุกข์อังใน
อย่างแล้วน้องลามาเป็นรถอ่ะ
หัวใจนี้ เสด็จพี่
อย่างแล้วน้องลา
เสด็จพี่คือแต่งตัวอุบาทแท้
ก็เป็นยันน้องลานี่แหละลา
คือไปลักสุดเมียมาใส่แล้วเสด็จพี่
ก็สิได้ลองบอกว่ามันงามสักใดน้องลา
เสด็จพี่ เสด็จพี่
นอนหลับอยู่บ่มื้อนี้ฮือ โอ้ยสิ้นแล้ว
โดยพี่นางก็บ่มีอย่างมากมายนะจ๊ะคะ บ่แม่นว่าเมานะคะหรือว่าบ่ได้เป็กอย่างทั้งนั้นเจ้าค่ะ แค่บรรยากาศดีๆแล้วก็มาสมทุ่งเท่านั้นเองเจ้าค่ะพี่น้อง
แม่ไปน้องฝนตกกริน
ฝนตก
ฝนตกรินลงเรื่อย
ลงเลือด หลายวันบ่เว้นวาง
ฮักกับมือเดียว
หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนไหลแท้แต่ขี้ตม
กระเทยเท่า
แล้วก็เทยเท่ายันลมกายยางยุ่มตีน
อ่ะมึงเท่ากลัว
ตีนก็เลยโหยบเจงไปตีนเต้น คือว่าเต้น
หย่ามาหย่ามาเอาของกับข้าวมึงมาแล้ว กับข้าวมึงมาแล้วเฝ้ากินมักกินมันเป็นตี อ่ะกูว่ามึงมักกินหย่า
ยังบริจอดังค่ะ
เอาบ่บ่จอดังเลยกินบ่ได้บ่ ขอผ่านเด้อ
เอา
อาหารมึงมาเอาทำไม อ้าวอาหารอำมาลามาแล้วพี่น้อง
ตักบ่บริหูว่าเขากำลังเห็ดอย่างอยู่กำลังถ่ายคลิปอยู่หาได้นะพ่อใหญ่
เขาเอาหญ้ามาให้กินกระเป๋ากินสิริตาสว่างเอาเว้าเรื่องหยัง
ไปไป ลงยามรีบ่
ว้า มันสิเห็ดในบอลี่เสียแต่กระเทยดิ
อ๋อ สุดสวยแล้วค่ะยงลงยามรี พี่น้องฟังบรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียดเจ้าค่ะ
เข้ากระหมานแล้ว เดี๋ยวไม่แพงขอเมียพี่แต่ง
โอ้ย สต็อปแน่เออแล้วไปถ่ายหมองใหม่
เปิดจ้าลูกมันต้องสต็อปหรอก
โอ้ย บรรยากาศมันก็บ่ได้แต่ไปเอามุมใหม่แน่
เอา หากว่าบทนี่บ่มีการตัดต่อสนิทเล่นสดๆหากว่า
แม่ไปง่ายเลยจ้ะ
เอาก็ตามไปพี่น้องจ๋า
เฮ้ยข่าวมันมานแบบคือกระเทยมานอยู่บ่ หลักถอดข่าวยังน้อยก็เคยหลักถอด
ได้ยินบ่พี่น้องจ๋า
มันหลักกินของ
ข่าวกิน
เสียงกบเสียงเขียด
พี่
หลักกินข่าวอำมาลาก่อนนะ
มันหลักเข่าฉันเธอ
บอสิหลักกินข่าวมึงนี่ หลักกินข่าวอำมาลาก่อนเด้อพี่น้อง พอดีกินบ่จ๊ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงฝนตกปล่อยๆ
เฮ้ยพอดีแซ่บข่าวมึงนั่นข่าวเขาเจ้าบ้านม่านนี่พอดีแซ่บ
กำลังเป็นเม็ดอ่อนๆ
อืมหวาน หลักกินข่าวปันหนู หวานหวาน
เอาเคยกินอยู่สู อืม
กินได้จะเป็นยัง สลักกินดูแต่สันยังน้อย
เคยกินอยู่บ่
สู้
ยังน้อยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่หน้าพระมีข่าวอ่อนมึงเอ้ย
ป้าพาเห็ดยังก็เห็ดนำ ฮะ คือว่าเป็ดแนวนี้
เสียงกบเสียงเขียดเลิศเลิศเนาะ
ฮะ คือว่าเป็ดแนวนี้
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถ
มาสิสัมภาษณ์
ดำ
สิสัมภาษณ์หลานก่อนพี่น้อง
อันหนึ่งสองสาม
ใหญ่มานี่ ตกลงเสียเอาในใดเสียเอาผัวหรือเอาเมีย
เอามี
เอาไหม
เอาเมียเอาไปไปค่ะ
เอาพูดที่สองเลยจ้ะ
ปึก
เอามันท้องบ่แม่นบ่นะ
มันท่อเลยได้
ใหญ่มาเสียเอาเมียเอาลูกเอาเอาผัว
เอาเมีย
เอาเมีย
คันเอาเมียแล้วมาเอาอำมาลา
คือมาแต่งตัวแล้วนี่สนะ ฮะ คือแต่งตัวแล้วนี่เอาเปล่าดู ฮะ คือแต่งตัวแล้วนี่จ้ะ เขาเสียเมียคือแต่งตัวแล้วนี่ ฮะ
จะแต่งไหน
เจ้าจับแต่งพี่น้อง
นี่
นางอมราจับแต่งนะคะ
สอนลูกสอนหลาน
อืม สอนแต่ บ่ให้เป็นนะคะบ่อยากให้เป็น
อ๋ออยากได้เลนมาอุ้มบ่
แมนเพราะว่านางหูนะคะว่า เป็นกระเทยน่ะลำบากส่ำใด
แม่น
แมน
ลำบากได้ยังแน่เบามา
ทุกทุกอย่างเลยการแต่งตัวแอปสนงสนีแอปมีหงมี
เออ เออ เออ
มีหนอกมีนม
เออ
เออบ่มีอย่างก็หยัดไป
แอปเฮ็ดหยังกูเป็นแอป
อืม แอปสนี
อืมบ่ต้องแอปเป็นตัวของตัวเอง
บ่เสือ สมัยกระเทยหน่อยเคยบ่คะเทินถอนหนวดออกสื่อลากไปถอนหนวดอยู่ตามแจเฮือนผุ่นค่ะย่านเขาเห็น
ญาติก็เห็นบ่
เออโกนคนแกงคนขากันลาก
ซุมือคือบ่อายซะ
แอปบ่มีเข็นขกคนขาแอปบ่มีนองมีหนวดค่ะ
เออแอปหน้าใส
อืมแอปหน้าทรงหน้าใส
อืม สิได้ลงพื้นสามเบอร์
แอปมีหนอกแอปมีนมแอปมีหงมีหอยนะคะ
ดันว่าสันโกยโกย
แตบว่าสันค่ะจนเคี้ยวบ่ละค่ะ
<laughs> มึงเป็นยอดตัดเต็บลายซุมือเห็นบอกมันย้อนนะ
ลูกไหล
เห็นบอก มันลูกไหลแบบนี้
เพราะฉะนั้นนะ อย่าเป็นกระเทยนะ
อืม
ห้ามเป็น
เป็นเกย์ได้สะได้อยู่
เกก็บ่ได้
อ่ะบอกมันเป็นเกย์ได้
เกนะเรียกก็ทับกันไปทับกันมา
อ่ะบอก
ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องใหญ่มาไปที่เป็นหยังก็แล้วแต่นะคะ
เอา ฝนแห้งแล้วบัดนี้พี่น้อง แมน
ขอให้เป็นคนดีในสังคมนะเจ้าค่ะ
แมนเจ้าค่ะ
โดยเจ้าค่ะก็จะไม่มีอย่างมากมายสำหรับวันนี้ตอนค่ำๆนะเจ้าค่ะค่ำแล้วพี่น้องที่เมื่อหาอาบน้ำแล้วค่ะ โดย
ฝนก็เริ่มแห้งมาแล้ว
แม่นสบายดีเจ้าค่ะ
สบายดี
เอาผักมาลุงก่อน
ก็สวยก็ยังคนสั่งกะลาย
เอาผัก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเบานี้อำมาลา
เจพารา
เทพล่า
เอา
ด้วยครับ
ด้วยครับ
ด้วยค่ะ
<laughs>
<laughs> ไปแล้วพี่น้องฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วเจ้าค่ะ